สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับพ่อนะคะ ก็อันนี้ก็คือเราอยู่ที่ช่องกระต้นตูต้า เอส ซี พี สามศูนย์สามมา
พ่อไม่เคยได้ยินช่องนั้นมาก่อนอ้าวโอเคว่าไง
และตอนนี้ทุกคนต้องเห็นนะ เพราะว่าช่องของเราก็ถ่ายปลาตายเหมือนกัน
ปลาเราเป็นอะไรคะปลามันเป็นไม่สบายเหรอ
แต่ ใช่ค่ะไม่สบายแต่ก็ มันจะตายอะค่ะทุกๆคนดู
เราก็เลย เราก็เลยต้องแยกให้มันมาอยู่คนเดียวอย่างนี้เหรอ
อืมใช่ค่ะ ก็คือประมาณของ ปลาแต่พวกสองตัวยังไม่ตาย
โอเค
แต่ว่าพวกสองตัวนี้ทำไมมันไม่ยังไม่ตายนะคะทุกคน
ตัวอื่นยังปกตินะ
แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นอะ
อ้าว ทำไงดีสงสารมันไหม
ตัวนี้มันไม่สบายอะค่ะ แล้วก็
มันคงตายนะก็คือลูกต้องทำใจนะว่ามันอาจจะตายนะคะ
ก็คือ ถ้าตายอ่ะเราต้องเอาไปทิ้งเลยนะ เอาไปทิ้งเลย เอาไปฝังเลย
พ่อใส่เกลือให้มันแล้วมันอาจจะฟื้นก็ได้
แต่เราก็ไม่รู้ว่าตอนใส่เกลือมันจะฟื้นไหมนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู กัน นะคะ โอเค แล้วจะสำเร็จหรือไม่ เราไปรับชมอีกอันกันเลย คลิปต่อไปกันเลยค่ะยูฮู ความเดินตอนที่แล้ว เราอยากรู้ว่า ปลาตัวนี้จะมีชีวิตหรือไม่ โอเคค่ะ เราก็ถ่ายฝั่งอีกฝั่งแล้วนะ คราวนี้เราอยู่ที่อเมริกา
มั่วแล้วมั่วตลอด
สมมติว่าเราอยู่อเมริกา แล้วนี่อะค่ะ เราก็พาปลามาด้วยแต่ยังไม่
มันว่ายด้วย
มันว่ายนะคะทุกคนมันว่ายอยู่
มันเป็นปลาซอมบี้แน่มันฟื้นแล้ว
ก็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  แล้วเมื่อกี้มันว่ายแต่คราวนี้หลับแล้ว
มาดูกันนะว่าอาการปลาที่มันจะตายเป็นยังไงนะคะ ก็คือ
โอเค
ก็คือเห็นไหมหางมันจะแตกหมดเลยเห็นไหมลูก มันก็จะไม่มีสภาพ
นี่ค่ะหางตกเลย
เราก็ต้องใส่น้ำแบบนิดเดียวนะป้องกันไม่ให้มันหงายท้อง แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงดูว่ามันจะไหวไหมเนาะ
แต่ทุกทุกคนค่ะเห็นมันหงายท้องอะ่ะ
อืมมันก็คงไม่ไหวแล้วแหละ
แต่ว่าก็คงไม่ไหวนะที่เราไม่เคย ดูมันมาก่อน แต่ปลาพวกนี้เราก็ไม่เคยเลี้ยงนะคะ ปลาตัวที่ปลาจิ้งจกก็ไม่เคยเลี้ยงนะคะ แล้วปลาตัวนี้นี่แหละที่ไม่เคยเลี้ยงเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับปลาเนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย